ตอนนั้นที่เราเห็นว่ามันมีออดิชั่นออดิชั่นพอดี คอราก็เลยแบบโอเค เราต้องกล้าหาญแล้ว เราต้อง step ขึ้นมาแล้วก็ทำให้ได้ เพราะว่า you know อยากทำอยากทำด้านนี้มาก อยากให้คนหันมาสนใจเรื่องโลกเรามาก แล้วเรามาช่วย อยากให้คนมาช่วยกันอะแบบดูแลโลกของเรา เพราะว่ามันอีกเดี๋ยวอีกไม่นาน เราจะไม่มีอะไรจะอยู่รอดแล้วอะถ้าไม่สนใจเรื่องตัวเอง ถ้าไม่สนใจว่าเออถ้าโลกเราตายไปอะเราก็เดี๋ยวเราก็ไม่อยู่แล้วอะไรเนี่ยสนใจอ่า future generations บ้างค่ะอ่าลูกหลานที่จะแบบโตที่จะเติบโตใน uh, in the future ค่ะเขาอะต้องมาอยู่โลกของเราที่เราทำร้ายไปแล้ว จุดเริ่มต้นของคอร่าก็คือตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ คือครอบครัวเนี้ยจะมีการสอนคือการรีไซเคิลอยู่แล้ว เราจะมีแบบ system ที่บ้านในการคัดแยกขยะของเราอยู่แล้ว คือคุณแม่นี่คือคุณพ่อคุณแม่สอนตั้งแต่เด็ก แล้วคอร่าก็แบบว่ามีความแบบรู้มีความรู้สึกที่อยากทำด้านนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วก็ไม่รู้จะทำแบบจะทำได้ยังไงให้คนรู้ให้คนได้ยินแล้วให้มันดังให้คนแบบเข้ามาสนใจแล้วอยากอยากมาทำกับคอร่า แล้วก็ตอนที่คอร่าเห็นเขาแบบเปิดออดิชั่นคอร่าเห็นทางออนไลน์เขาเลยบอกอุ๊ยคว้าโอกาสนี้มาเลย ไม่เคยประกวดอะไรมาก่อนคอร่าแต่ว่าเขารู้สึกว่า Miss Earth อะพวกไปดูแบบ back เคยก็เคยไปดูแบบเก่าๆอยู่แล้วหลาย ๆ ปีที่แล้ว ก็ดูผ่านๆไปมากอะไรนะ แต่ว่าไม่เคยมีความมั่นใจพอที่เราจะทำแบบนี้ได้ แต่ว่าตอนนั้นที่เราเห็นว่ามันมีออดิชั่นออดิชั่นพอดีคอร่าก็เลยแบบโอเค เราต้องกล้าหาญแล้ว เราต้อง step ขึ้นมาแล้วก็ทำให้ได้ เพราะว่า you know อยากทำอยากทำด้านนี้มาก อยากให้คนหันมาสนใจเรื่องโลกเรามาก แล้วเรามาช่วย อยากให้คนมาช่วยกันอะแบบดูแลโลกของเรา เพราะว่ามันอีกเดี๋ยวอีกไม่นาน เราจะไม่มีอะไรจะอยู่รอดแล้วอะเราก็เลยอยากไม่มีมันตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีสิทธิ์กลัวแล้ว ต้องกล้าหาญขึ้นมาก็เลย ตอนที่เปิดออดิชั่นเขาก็เลยลงลงไปเลย แล้วก็โอ้เดินเดินเดินซ้อมแค่ครั้งแค่ครั้งเดียวเลยค่ะ เดินเดินนางงามแค่แบบเดินซ้อมครั้งเดียวแล้วก็ไปประกวดเลย ใช่ค่ะ เพราะว่าการคอล่าเดเคยเดินสายนางแบบมาก่อนหน้านี้ ก็เลยจะติดเดินนิ่งๆ หน้านิ่งๆอะไรนะแต่ว่าการเดินแบบเป็นการที่แบบอะไรง่ายมากเลยค่ะ มันเดินไปกลับจบแค่นี้ แล้วก็ตอนที่แบบว่าเคยคิดอยู่แหละว่าแบบถ้าประกวดมันจะเป็นยังไง แต่ฟังมาไปดูดูไปดูมาแบบมันน่าจะเหนื่อยอยู่นะ เพราะแบบว่ามันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวจบมันต้องแบบว่า เราต้องมีการเก็บตัว เราต้องมีการซ้อมนู่นซ้อมนี่อะไรนะแบบโอ๊ยเนี่ยมันลำบากอะแต่ว่าตอนที่คอร่ามาเห็น Miss Earth อะคอร่าแบบว่าเฮ้ย ด้านเนี้ยเราอยากทำมาก แล้วก็เราเห็นว่า Miss Earth มันไม่ใช่แค่แบบการประกวดความสวยความงาม แต่มันเป็นประกวดด้านรู้การที่เราอยากจะช่วยเรื่องโลกของเรา แล้วก็เราอยากจะปรับปรุง แล้วก็แบบเชิญชวนคนอะมาทำด้วยกัน เพราะว่าคอร่าเองอะก็แบบทำอยู่แล้วแบบว่าแบบเพิ่งไปปลูกต้นโกงกางมาด้วยซ้ำแบบไปลุยโคลนลุยดินมาเลยอะไรแบบนี้อยากให้ชวนคนมาทำแบบมาทำเยอะๆเพราะว่ามันมันหนุกด้วยค่ะมันสนุกมากแล้วก็ไม่พอเรารู้เรารู้สึกดีด้วยเรารู้สึกว่าเรากำลังอะทำ like we're taking part of something that can help our planet and you know we're doing our part อะไรแบบนี้ค่ะ วันแรกที่เข้ามาก็เห็นพี่ๆหลายๆคนที่เข้าออดิชั่นเหมือนกันทุกคนสวยมากทุกคนอลังการมากชุดผมหน้ามาหมดเลยคอร่านี่คือแบบหน้าเกือบสดมากเลยอะเพราะว่าในใบออดิชั่นเขาบอกว่าให้เขียนอ่ะเขาเขียนว่าหน้าหน้าใสๆไม่ต้องแต่งหน้าหนักมากชุดชุดให้มันสวยๆแต่ไม่ต้องราตรีเกินอะไรอย่างเงี้ยก็อ๋อโอเค หน้าก็แบบขนตาปลอมก็ไม่ได้ติดค่ะปัดมาคาร่าผมก็มัดแบบรวบมาเลยรวบแล้วก็แบบ <laughs> ชุดก็เป็นชุดยืมเขามาเหมือนกัน <laughs> ก็เลยแบบว่ามาแบบเป็นตัวเองที่สุดมา natural ที่สุด แต่มาเจอคนอื่นนะทุกคนเขาแบบโอ้อลังการสวยงามเวอร์คอล่าตอนนั้นไม่ไม่เด่นแล้วรู้เลยว่าไม่เด่นแล้ว แต่ว่าเรามีเรื่องด้านภาษาคอล่าพูดภาษาอังกฤษได้ก็เลยแบบตอนที่ออดิชั่นไปก็เลยแบบจัดเต็มเลยถ้าหน้าตาฉันไม่ได้ฉันขอพูดไปแล้วกัน ก็ ช่วงแรกๆกลัวค่ะช่วงแรกๆแบบ nervous มากแบบไม่รู้จะต้องทำตัวยังไงอะไรยังไงเพราะเป็นแบบครั้งแรกเข้ามาในด้านนี้แต่ไปมาไปมาคอล่าก็เริ่มสบายแล้วก็เริ่มแบบว่าชิลๆเพราะว่าพี่ๆที่เข้าประกวดด้วยสิบสองคนทุกคนน่ารักกันหมดแล้วทุกคน take care กันหมดอะค่ะแล้วก็แบบพี่ๆหลายคนอะก็สอนคอล่าด้วยว่าต้องทำตัวยังไงต้องเดินยังไงต้องพูดยังไงแล้วแบบถ้ากล้องมาต้องทำตัวแล้วแบบต้อง pose ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สอนมาทุกอย่างแล้วก็คอล่าก็แบบมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วตอนที่คว้ามงมาได้คอล่าก็แบบ อึ้งช็อกตัวเองว่าเราทำได้ขนาดเนี้ยเพราะแบบฝึกทุกวันซ้อมทุกวันแบบผลักดันตัวเองทุกวันแบบให้ทำให้ดีที่สุดแล้วมันได้มาจริงๆตอนนี้คอล่าก็รู้สึกว่า เราทำมาขนาดเนี้ย แล้วก็เราถึงจุดนี้แล้วอ่ะเราต้องพร้อมไปไปต่อที่นานาชาติเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้มันก็จะเหมือนมันก็จะเหมือนที่ประเทศไทยนี่แหละแต่แค่จะเป็นหลายๆประเทศรวมกันคอล่าก็ไม่ไม่กลัวมากแต่เขามีการตื่นเต้นที่จะได้ไปเจอเพื่อนๆใหม่ๆ ค่ะก็อยากจะอยากจะเชิญชวนคนอ่ะ แบบตั้งแต่อยู่บ้านเลยค่ะมีการคัดแยกขยะตั้งแต่บ้านเลยเพราะมันเริ่มมันเริ่มอยู่ที่ตัวเราเลยมันสิ่งแรกก็คือที่หนึ่งคือเรา เราต้องดูด้วยว่าเราจะซื้อของอะไรแบบ consumption ของ เพราะว่าเราเดินเข้าเซเว่นเราออกมา เราซื้อแค่อย่างเดียว แต่เรามีพลาสติกตั้งแบบตั้งถุงตั้งขวดน้ำที่เราซื้อมาอะไรนะ packaging ที่มันมากับขนมอะไรที่เราซื้อมาหมดอะเราต้องมีความ awareness เรื่องด้านนี้ด้วย เพราะว่ามันมี alternative อ่ะมันมีด้านอื่นๆได้ที่เราอะแบบไม่ต้องมาใช้ one use plastic ได้อะไรแบบเนี้ยหรือว่าเราจะไปหาอ่าแบบว่าเราจะเตรียมพร้อมเองแบบกระบอกน้ำเอง หรือว่าเราจะเตรียมเป็น Tupperware ตอนไปซื้อข้าวข้าวอะไรเนี้ยไปเองได้ เพราะว่ามันเริ่มอยู่ที่จุดเรา เราถ้าเราปรับปรุงตรงนี้ได้ เราทำทำทำเป็นชิน แล้วก็หาวิธีที่เราอะหลีกเลี่ยงใช้อ่า พลาสติกใช้หรือว่าสิ่งของใช้แค่ครั้งเดียวได้ครั้งเดียวได้ค่ะ ก็หลีกเลี่ยงไป ถ้าไม่ได้ก็กลับมาคัดแยก มาคัดแยกอยู่ที่บ้าน แล้วก็ make sure ว่ามัน recycle make sure ว่ามันไป reuse ได้อะไรนะ เพราะว่า ขยะ คนเราสร้างขยะวันหนึ่งนี่คือแบบเยอะมากค่ะ แบบเป็นกองหนึ่งได้เลยแบบว่าสูงเท่านี้ได้เลยอะถ้าวันคนหนึ่งอะ ก็เลย แล้วแบบหลาย ๆ คนหลายแบบ ทุก ๆ วันอะรวมๆๆๆกันอะ ก็คิดดูสิคอล่าได้ไปที่คัดแยกขยะที่กรุงเทพอะมัน น่าสงสารมากมันมีแค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าคนอะในห้องแบบเป็นเป็นห้องเล็ก ๆ ไม่ใหญ่มาก แต่ขยะท่วมเต็มไปหมดแล้วเขาอะไม่ได้ใส่ถุงมือเขาไม่ได้ใส่ protection gear อะไรเลย แล้วเขามันนะเขายืนอะเขายืนแล้วเขาก็จับขยะจับแล้วคัดแยก เพราะบางส่วนก็คือไปรีไซเคิลได้แต่มันขยะพวกนี้มันรวมปนกันหมดแล้ว มันยังมีขอโทษนะคะมันมีแบบผ้าอนามัยมีอ่า diaper ของเด็กที่แบบว่ามีอุจจาระอะไรหมดแล้วอะอะไรแบบนี้แล้วเขาก็ต้องมาเขาต้องมาทำงานพวกเนี้ยแล้วก็เงินเดือนเขาเขาไม่ได้เยอะเลยนะคะ วันหนึ่งเขาได้แค่สามร้อยบาท มันมันไม่ใช่มันไม่ควรเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องมาคัดแยกขยะของเรา เพราะว่าเราอะสร้างมาเองเราควร you know หาวิธีกำจัดมันเองนะคะวิธีเอามาใช้ใหม่เอง เพราะเราอยากจะสนับสนุนคนให้มาดูแลโลกใบนี้ ให้เราแล้วก็ให้สิ่งแวดล้อมของเรา แล้วก็ให้คนที่ทำงานการคัดแยกขยะพวกนี้ เพราะเขาอะเจอหนักมากแล้วคือคอล่าไปเห็นคอล่าอยากร้องไห้เลย อยากให้คนอะดูอยากให้คนหันมาดูด้านนี้เยอะๆค่ะ ใช่ มันเป็นความมักง่ายจริง ๆ ค่ะ แล้วมันความมันเป็น convenience จริง ๆ เพราะว่าเรามี you know เซเว่นอีเลฟเว่นทุกที่ หรือว่าแบบว่า drive thru อะไรที่แบบว่าเราเข้าไปซื้อของเราออกมาได้แค่อย่างเดียวแต่ขยะเป็นเป็นเยอะแล้วคือมันสบายมันง่ายสำหรับเราจริง แต่มันอะ มันจะไปกระทบโลกของเราไปอีกหลายหลายพันปีเลยค่ะ พลาสติกขวดหนึ่งชิ้นหนึ่งอะกว่าจะสลายได้กว่ามันจะหายไปได้ มันใช้หลายพันปีมาก แล้วก็ มันไม่พอนะคะ มันไม่ใช่แค่สลายแล้วหายไปเลย แต่มันมากระทบทั้งดินทั้งน้ำทั้งอากาศของเรา คือมันทำให้เน่าเสีย เราเราต้องการสิ่งพวกนี้ถึงจะอยู่รอดได้ เหมือนดินเราเราต้องการที่จะใช้ปลูกอาอาหารเกษตรกรแบบ you know การกินอะไรนะคะ แล้วก็เราก็ต้องการอาหารพวกนั้นไปป้อมาทานเอง หรือว่าไปให้สัตว์อื่น ๆ ที่เราจะทานที่เราจะมาทานสัตว์นั้นต่ออะไรแบบนี้มันเป็น ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันหมดเลยค่ะ มันเป็นแบบ circle of life อะค่ะ แล้วก็ถ้าเราแบบว่าไปเอาถ้าเราอะ ไปทำร้ายอย่างหนึ่งอะ แค่อย่างเดียวมันกระทบได้ทุกอย่างเลย แล้วมันก็จะกลับมาหาเข้าตัวเราเหมือนเดิม แล้วมัน คอร่าก็เลยแบบว่าสิ่งพวกเนี้ยที่ถ้าจะให้คนอะเปลี่ยนแปลงจริงๆอะต้องให้เขาเห็น แล้วต้องให้เขาดูจริงๆ ต้องให้เขาแบบอยู่ใน อืม situation นั้นนะคะ หรือว่าให้เขาแบบดู research คอร่าอยากจะแบบปล่อยอ่าแบบภาพจากด้านที่แบบว่าคอร่าไปคัดแยกขยะ หรือว่าภาพจากที่คอร่าเจอมาจริงๆ อยากปล่อยให้คนเห็น อยากให้ให้เขารู้ว่าแบบเนี่ยโลกเรามันกระทบมาขนาดนี้แล้วเราเราเรายังจะไม่เปลี่ยนอีกหรอ เราควรเปลี่ยนได้แล้ว ใช่ ค่ะ คอร่าก็อยากจะขอบคุณกับคนที่มาเชียร์แล้วก็ดูและ support คอร่านะคะ ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจแล้วก็มีความสนใจในด้านนี้ เพราะว่าโลกของเราอ่ะมันเราไม่มีเวลาพอแล้วไม่มีเวลาเยอะพอที่จะ ซ่อมทุกอย่างได้ แต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นวันนี้ตอนนี้เราอาจจะทำให้โลกของเราดีขึ้นได้แค่นิดนึง แต่ทำไปเรื่อยๆอ่ะมันอาจจะปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนทุกอย่างได้เลย เพราะว่า ถ้าไม่สนใจเรื่องตัวเอง ถ้าไม่สนใจว่าเออถ้าโลกเราตายไปเราก็เดี๋ยวเราก็ไม่อยู่แล้วอะไรเนี่ยสนใจ uh future generations บ้างค่ะ ลูกหลานที่จะแบบโตที่จะเติบโตใน in the future ค่ะเขาอะต้องมาอยู่ โลกของเราที่เราทำร้ายไปแล้ว เขาจะอยู่ได้ไหม แล้วก็สัตว์ป่าสัตว์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เลย เขาก็แค่เกิดมาแต่เขาต้องเกิดมาแล้วก็เจอสิ่งที่คนทำร้ายหมดแล้ว เขาไม่มีอะไรเหลือเลย ก็สงสารเขาด้วยค่ะ เพราะเขาก็ไม่ใช่คนที่จะมาพูดได้ที่จะมาสื่อบอกเราได้ว่าแบบเอ้ยโลกเรากำลังตายฉันต้องการโลกใบนี้นะเขาพูดแบบนั้นไม่ได้ ก็เลยเขาอยากจะเป็นตัวแทน และอยากจะโชว์ทุกคนว่าเราต้องได้เวลาแล้วที่เราจะมาสนใจเรื่องด้านนี้ เพราะว่าไม่งั้นอะ เดี๋ยวอีกไม่นานมันก็จะโลกเราก็จะสลายค่ะ